อุ้ยมันเข้าไวโอ โอ้โหมาดิตีตีตีแล้วกูลากเข้าป้อมตีเรียบร้อยอ่ามาว่ะมาว่ะจังหวะนี้กูไม่ต้องฟิกแล้วอันติแล้วก็ลากมาครับตีตีตีแล้วมันสวนเรียบร้อยครับเหมือนแล้จะมาแล้วก็เทลนะ เราดันออกมาได้ปะดันออกให้ปะปึ๊บปึ๊บกูดันไปข้างหน้าละกันโอเคนาคอสจะรู้ไหมว่าเราปิดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมากันเพียบเลยทุกคนตรงกลางตัวบางๆกูไปละตรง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 แล้วอันติแล้วก็ดันมาให้ปึ๊บปึ๊บเอาเลยเพื่อนเออร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พับ จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้ก็มาได้เล่น wiro roam นะฮะในโหมด ซี โอ วี แล้วก็เป็น ซี โอ วี ที่แบบว่าแต้มค่อนข้างเยอะแล้วนะเพราะว่าเราเก็บ ซี โอ วี มาเยอะนะขออืมไม่ถึงนะครับกดตีคีปไป ก็เรายังไม่ส่องก็อย่าเพิ่งไปซ่านะครับเดี๋ยวโดนมาลอสปาดตึงๆแล้วก็ไม่มี skill หนีจากลอเลี้ยวด้วย รอก่อนครับรอก่อน ลาได้ไหมไม่ได้ครับโอเค อดแล้วแลดเข้าและจังหวะนี้ตีปุ๊บโฮลี่ไม่ขึ้นนะ รู้สึกไวโอจะเดินมา โอเคครับ แลดนี้แบบว่า ปุ๊บตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีต่อต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับ โลมเขาใกล้ตายแล้วเอ้ยเดินมานี่โดนทุบนะ โอเคเดี๋ยวเราขอเวลนิดนึง ขอเวลขอเงินนิดนึงนะครับสามารถดูดป่าได้เลยนะ ในจังหวะที่ป่าเขามาดูดกลางนะครับเราก็มาดูดป่าได้ ได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ โอเคแล้วก็เหมือนเพื่อนเราจะไปเอาลิงหรือเปล่า แค่นั้นพอครับเรามาดูคนที่แบบจะไปซ้อนดีกว่า ดูแอลขวาไว้ นะครับ โอเคแลดมาละตีมาดิอดีอะไรอะไรนั่นแน่รอเลี้ยว ข้างบนโดนว่ะทุกคน บนโดนมะเนี่ย โอเครอเลี้ยวอยู่นี่นะฮะเราโดนไปหน่อยนึงเสียเลือดไปนิดนึงอะไรใจเย็นๆเพื่อนไม่เดินเข้าไปหรอกเทลเรามาดูมังกรเฉยๆอะ คุ้มไหมน่ะไปฆ่าลิงแล้วก็ตายนะโอ้เรียบร้อยนาคอนเร็วจัด นาคอนได้มังกรไวจัดนะฮะ ช็อตนี้แล้วยีน่าเข้าไปแต่ว่ายังต้องออกมานะครับทำอะไรไม่ได้ รอครับ เขาเวลสี่กันหมดแล้วว่ะ ถ้าเราเข้าจังหวะนี้ไม่มีคนตามด้วยแรดไม่ตามด้วยนะฮะ สงสัยเราจะไปเล่นบนดีกว่าทุกคน ไปเล่นกับไวโอ ดีไหมเพื่อนระวังเพื่อนเห็นป่ะน่ะเห็นป่ะน่ะต้องเห็นแล้วนะต้องเห็นแล้วนะเพื่อน อุ้ยมันเข้าไวโอ โอ้โหมาดิตีตีตีแล้วกูลากเข้าป้อมตีเรียบร้อย <laughs> ได้คิวครับ ได้คิวครับบอกเลย และเขาไม่เป๋มาทางซ้ายมั้งเลยนะฮะ ต้องเป๋มาทางซ้ายนะ เล่นกับ carry หน่อย โอเค เดี๋ยวเราอยู่กับ ไอ้นี่เลยเทลเลย ไวโอขึ้นมาเร็ว ไวโอจะขึ้นมาไหมเอ่ย กำลังเดินมานะครับ แล้วก็เทลอันนาร์จะโผล่มาไหมโผล่มาเราฆ่าได้นะ ครบชุดนะครับ มี flicker มี ulti น่าจะฆ่าได้นะ เอ่อเทลรวยด้วยตานี้อ่ามาว่ะ มาว่ะจังหวะนี้กูไม่ต้อง flick แล้ว ulti แล้วก็ลากมาครับ ตี ตี ตีแล้วมันสวนเรียบร้อยครับ บอกเลยจังหวะนี้ ดักยังโหด ไม่มีไวโอเราก็ฆ่าได้นะครับ เมื่อกี้เขาไม่มี flick รอครับเผื่อมีคนมาเติม ต้องเล่นดักๆนิดนึงนะ เวลาเล่นเอ่อ wiro นะครับ ตัวมัน ไม่ค่อยมี skill เคลื่อนที่ในการแบบเข้าไปทำจังหวะนะ ยกเว้นแบบเราดักอะไรเงี้ย รีบครับ ดักต่อ ขออีกทีนึง ขอเทลอีกสักทีนะฮะ เหมือนแลจะมาแล้วก็เทลไง เราดันออกมาได้ปะดันออกให้ปะปึ๊บปึ๊บกูดันไปข้างหน้าละกัน โอเค ได้นะครับ วาร์ปแล้วกูตาย ช็อตนี้ก็กูตายเรียบร้อย เสีย passive ด้วย ก็คือมันรู้นะฮะ ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราฆ่า โอ้เหมือนกับแลก carry ก็โอเคอยู่ ไม่แย่เท่าไหร่ มุมมันดันกลับไม่ได้นะทุกคน มุมมันยังไงก็ต้องดันออกนะฮะ โอเค แล้วก็ได้สามเหลี่ยมมาแล้วครับ ตานี้ออกสามเหลี่ยมดีนะ สำหรับ wiro roam นะครับ เคยออกอย่างอื่นแล้วแม่งโคตรบางเลย ต้องแบบสามเหลี่ยมนี่แหละดีสุด แล้วก็ wiro ไม่ว่าจะ roam หรืออะไรนะครับ สามารถฆ่านาคอสแบบ solo queue ได้นะ นาคอส แล้วก็ ไอ เนี่ยตัวบางๆอ่ะได้หมดเลยลิงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เราดักครับ ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ย เทล เทลก็เอาไงดีวะ เทลก็แบบว่าแหลมนั่นน่ะ เอาเทลดีกว่า ดูละ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องดักละ เอาเทลดีกว่า อ้อมเลยครับ อ้อมมา ปึ๊บ โอ้ย ติด เข้าสดแล้วไปเดินไปไหน อ้าว อ้าว เดินกลับเฉย เมื่อกี้เดินเข้าป้อมเรามีโอกาสตายคู่ได้นะ เหมือนไวโอเขากลัวนะฮะ ไวโอกลัวเฉย โอเค เดี๋ยวเราดันคลิปมาให้ไวโอตีดีป่ะ เขาอยู่ตรงนั้นกันเยอะนะครับ อาจจะมีลอเลี้ยวขึ้นมาคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ไวโอจริงๆนายเก็บเลือดหลังป้อมก็อยู่ได้ต่ออีกเวฟหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ตัวเราในความเป็นจริงแล้วเจอกับมาลอสโลมนะครับ เคยมีน้องถามว่าเวลาเจอมาลอสโลมเราสู้ได้ไหมนะฮะ จะบอกว่า เออเราชนะนะ wiro ชนะมาลอสโลมนะครับ เพราะว่าเขาจะออกสามเหลี่ยมส่วนใหญ่ แล้วก็ จะไม่มีการซีซีมาจัดการเรา โอเคมาดิตีนะเอาตีเดียวเอาเจ็บเจ็บเจ็บฟรีเจ็บฟรีนาคอส ดีจังเลยนะนาคอสสมัยนี้เอ้ยเดินมามาดิมาดิดันกลับให้อื้อหือนิดเดียว เอาแล้วเอาเมดแทนเอาเมดแทนครับรอเลี้ยวรอเลี้ยวไม่มีเดทหรอ ห้าหนึ่ง <laughs> อันนี้โลมนะเนี่ยห้าหนึ่งไปดิ เอาว่ะ ตี คือรอเลี้ยวแบบว่าหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคครับ ตีมังกรไป แล้วข้างบนสองตัวไม่ไหวนะฮะ เราได้ขีเหลืองเอ้ยเจาะเหลืองมาละ เทวนาถถ้าเกิดเดินเมื่อกี้เดินมาคนเดียวนี้แบบ จึบจับได้เลยอะบอกเลย ยังไงฮะ รอครับเผื่อมีลิงมีอะไรโผล่มานะฮะ ดักฆ่าดักฆ่า โอเคเขาขึ้นบนหรือเปล่า เหมือนป่าเราจะดักบนนะครับทุกคน ป่าเราโดดไหมโดดทุบตีตี นิดเดียว ตีอีกทีหนึ่งเรียบร้อยฮะ โอเคได้มาลอสมาแบบง่ายดาย เอาเลสเลยเพื่อนเอาเลสเลย ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเราปิดหลังนาคอส นาคอสจะรู้ไหมว่าเราปิดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมากันเพียบเลยทุกคนตรงกลางตัวบางๆกูไปละตรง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 แล้วอันติแล้วก็ดันมาให้ปึ๊บปึ๊บเอาเลยเพื่อนเออจะดันจะดันเคลลี่ไอ้ลิงมาอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วเลือดน้อยกว่าเลยกลายเป็นเข้าลิงหมดเลย เราได้ค่าเฉยนะครับเจ็ดหนึ่งสองนะสกอร์ปรื๊บ เทลล่อตายไปมีลิงมารับแทน เออช็อตนี้ยังสวย แต่เทลเขาก็มีตังอยู่บ้างนะฮะทุกคน ถือว่าไม่ได้จนขนาดนั้นขนาดโดนเราไปเยอะ ออกโอมิอาร์มาเลยครับ ช็อตนี้เราได้หมดเลยนะฝั่งตรงข้าม ลิงเลิงนะฮะนาคอสโอ้โหตัวแบบสบายอ่ะทุกคนตัวแบบสบายอ่ะเดินไปขู่เลยฮะอะไรนาคอส ว้าวแล้วแรดได้แรดต่อยมา ช่วยป่าก่อนเดี๋ยวป่าบอกไอ้หมอนี่ไม่มาช่วยกันเลยอ่ะช่วย อ่า Dark Slayer ครับ ตานี้ถ้าเกิดเราสามารถกดดันเขาได้เยอะๆอาจจะไม่เกมนานนะน่าจะไม่เกมยาวนะครับเพราะว่าค่อนข้างนำเยอะอยู่ เราแอบมาดูมังกรก่อนเผื่อ นาคอสมันมาเปิด ยังไง โอเคเพื่อนเราเปิดนะครับแต่เราเคลียร์คีป <laughs> ขอตังค์แล้วกันนะ ขอตังค์แล้วกันนะขอบคุณมาก ขอบคุณมากเพื่อนๆโอเค เจ็ดหนึ่งสองนะครับสกอร์ สกอร์ทีมก็สิบสามต่อหก นาคอสมาว่ะนาคอสนาคอสมาตีตีมาดินาคอสโอ้เราโดนไปครึ่งหลอดเลยว่ะทุกคน เราโดนไปครึ่งหลอดเลยว่ะนาคอสแรงอยู่นะ ไม่ใช่แบบว่านิ่มๆนะแรงอยู่ ต้องกลับบ้านอ่ะเพื่อนเราต้องกลับบ้านอ่ะเพื่อนบวกเหรอ อุ้ยเพื่อนบวกว่ะอย่างนี้ถ้าเกิดชนะไฟคือจบเลยนะ แต่ว่าโอกาสชนะยากอุ้ยและสวย อ๋อแล้วโดนลิงตันไปสองนะฮะ โอเคเพื่อนเราเหมือนกับยังได้อยู่ เทลยิงสู้เทลยิงสู้อืมการเงินนำ พลังของการเงินนะฮะ พร้อมกลางครับนิดเดียว ปึ๊บปึ๊บแตกครับไปบนต่อ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหได้สองป้อมสองบาแลกเหลือขวาอย่างเดียวไปเพื่อน ลุยโอ้ขวาต้องเคลียร์คีปว่ะ แล้วมันเกิดกันแล้วเนี่ยนาคอสก็เกิดแล้วไหวปะ ไหวปะ ตีตีแล้วรีบออก โอเคได้บาแลกหมดเลยครับ สิบนาทีบาแลกสามทาง ให้เพื่อนละกันเพื่อนมานาจะหมด ครึ่งหลอด อ้าวเอออันตี <laughs> นะครับทุกคนอย่างนี้ยากกันแล้วก็คือเราต้องโถมแล้วนะฮะไม่มีจังหวะดักฆ่าแน่นอนมันไม่ไม่น่าออกมาข้างนอกบ้าน เพราะเพื่อนเราค้ำขนาดนี้ โอเคค่อยๆเล่นครับ หาจังหวะ เอาตัวนิ่มๆสักตัวเน้นๆก็โอเคละตายไม่เป็นไรนาคอสดีปะนาคอสดีปะ เหล่งนาคอสปะทุกคนจังหวะนี้ยังไงหรือว่าเทลดีวะโอ้โหใจเย็นใจเย็น ดึงไว้ก่อนให้เพื่อนยิงก่อนเพื่อนยิงไกลๆแล้วยังไงจังหวะนี้ปุ๊บแล้วเพื่อนเรามาตีนาคอสแล้วก็เทลให้ปั๊บโอ้ยไม่อันตีไม่ทันวะโอเคตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลยเออจบนะ เตรียมเกมไวอยู่นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของผมด้วยนะครับเฮ้ยมาดูสกอร์กันหน่อยดิ ว่าเป็นยังไงบวกเก้าสิบแปดบวกอย่างเยอะ เอ็ม วี พี ไปฮะแดงๆเล่นลม เอ็ม วี พี อีกแล้วเจ็ดหนึ่งสี่สกอร์ <laughs> โอ้โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายเอ้าเพิ่งเห็นว่ารอเลี้ยวหลุดนี่นาหลุดไปตอนไหนนี่ รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด